จำชมพู่ได้ไหมคะ นี่ค่ะ โควิดมาระยะยาวรอบ3นี่คิดถึงกันใจจะขาดแล้วนะคะ
โอ๊ยตายแดดจนหัวร้อนเลย
หลายเดือนสวัสดีค่ะพี่ หลายเดือนแล้วไม่ได้เจอนะเนี่ยสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเข้าค่ายพักแรมกันถึงเปิดเทอมนะคะ
ของฝากค่ะ
เราเอาหมอนเอานี่มีของฝากมาด้วยค่ะ
อ๋อหนาวมากเลยค่ะ
โอ้ข้าวเหนียวเนี่ยจะมาอยู่เป็นเดือนเลยนะคะนี่อุปกรณ์ที่ตามมาเนี่ย ขอบคุณค่ะนี่คุณพ่อชมพู่นะคะ นี่คือของฝากจากคุณตาด้วยนะคะ นี่มีหมอนเน่าด้วยนะคะ สังเกตนะคะทุกคน
หมอนหน้าของชมพู่
นี่นะคะ สังเกตชมพู่มีหมอนเน่านะคะ ทุกคน
นะคะ
เขาบอกว่าเขาจะอยู่เป็นเดือนนะคะ ทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าถึง10 วันจะร้องไห้วันที่5หรือเปล่านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะพี่ <laughs> มาถูกแล้วนะพี่
ค่ะ
8183พี่
บอกยามยามก็เชื่อยามบอกครับ
เป็นไงคะ คิดถึงกันมากใช่ไหมเนี่ย เพื่อนซีมาเจอกันแล้วนะคะ <laughs> นี่ของฝากจากแม่อัชราของเรานะคะ มีข้าวเหนียวมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยของกินเพียบเลยชมพู่เอ้ยสงสัยมาเป็นเดือนเลยนะเนี่ย แม่กำลังจะทดลองทำนี่ค่ะ อยู่ใน YouTube นะคะว่าจะทำเป็นแช่อิ่ม แต่ว่าวันนี้ ไม่น่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่าใส่น้ำตาลน้อยไป ขนของของชมพู่เขาก่อนเพื่อนซีเขา คงคิดถึงกันใจจะขาดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเนี่ยของฝากจากบ้านชมพู่นะคะ โอ้ย ชมพู่น้ำใจมาดูกันซิว่ามีอะไรในถุงนี้ นี่กะว่าจะเอาลูกมาทิ้งไว้เป็นเดือนนะคะ เพราะข้าวเหนียวนี่ต้องข้าวเหนียวไม่หมดถึงจะได้กลับบ้านต้องกินข้าวเหนียวให้หมดก่อน
ว้าว
อ๋อแม่ให้คอลลาเจนมากินนะคะ แม่ก็ลูกสาวสมาธิไม่ดี นี่ค่ะ
กลัวสติไม่ดี อ่านค่ะอ่าน
อ๋อนี่สำหรับเด็กทานได้นะคะ
ป้าลินก็เป็นเด็ก
ตอนนั้นป้าลินเข้าใจว่าเด็กทานไม่ได้ แม่ชมพู่นี่กะว่าถ้าเกิดของที่ให้มากินไม่หมดนี่ห้ามร้องไห้กลับบ้านนะ ทานะ
น้ำปลาหวาน
มีน้ำปลาหวานมาให้ด้วยนะคะทุกคน นี่คือเทศกาลไหว้เจ้าใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ปีใหม่ใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ค่ะขนมเปี๊ยะนำโชคนะคะ
ว้าว ขอซองหนึ่ง ขอซองหนึ่งนะ โอ้ทำไมเราอันใหญ่จังเลยคะ
อ๋อ นี่ค่ะกลัวลูกสาวหิวค่ะเตรียมอาหารเกาหลีประเทศ
เธอขอซองหนึ่งได้
เกาหลีมาให้ลูกสาวด้วยนะคะ เตรียมโจ๊กค่ะกลัวลูกหิวเพราะว่าอยู่ไกลตลาด
แกะเลยนะ แกะเลยนะ แกะเลยนะเฮ้ยจะกินได้ไม่ได้
เอ้ยนี่ค่ะเทศกาลมะม่วงเราได้กันมะม่วงสดๆเลยนะคะนี่คุณตาธงชัยเอามาจากที่จังหวัดไหนนะพ่อมาตามมาจากไหน
แล้วจะกินสุกๆล้นโต๊ะแล้วค่ะ นครนะคะ
นครสวรรค์ใช่ไหม
ค่ะ
ดูค่ะถูกใจคุณแม่น้ำใจมากเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าจะทำขนมกินกันนะคะ โอ้โหเนี่ย
ล้นแล้วค่ะ
ถ้าชมพู่กินมะม่วงไม่หมดก็ไม่ให้กลับบ้านนะคะ
ล้นโต๊ะเลยค่ะ
โอ้ภารกิจของเราวันนี้คือเราจะสำรวจของกินว่าเราจะทำอะไรเป็นกิจกรรมได้บ้างนะคะ
จับเหมือนหมูเลย
สำหรับ Channel Namjai Rabbit วันนี้ขอส่งท้ายด้วย นี่ค่ะ มาม่าของประเทศเกาหลีเพราะว่าคนเกาหลีมาอยู่บ้านค่ะ สลาเฮโย เจมากุเตะเจมากุเตะนี่ยังไม่ใช่เกาหลีแล้วค่ะ <laughs> นะในบทเบ็ดคลิปด้วยสวัสดีเพื่อนๆสิ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วเราจะมาติดตามภารกิจที่ว่ามาอยู่ที่นี่10
สวัสดีค่ะ
กว่าวันจะอยู่ได้ไหม
นอน นอนอยู่บนรถค่ะ
จะอยู่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอยู่ไม่ถึง10 วันนี่ไม่ได้เลยนะรอเปิดเทอมมารับทีเดียวนะโอเคไหม
ค่ะ
โอ้นี่ฟังนะคะทุกคน เขาบอกว่าค่ะนะคะ <laughs> บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อันนี้เกาหลีประเภทไหนกินดิบเนี่ย